ฮ่องกงนั้นเนี่ยตกอยู่ในเงื้อมืออังกฤษมา เก้าสิบเก้า ปีฮ่องกงเนี่ยหลุดพ้นออกจากเมืองอังกฤษมา ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด ปีที่จีนปกครองฮ่องกงโดยผ่าน proxy ตัวแทนก็คือผู้ว่าการฮ่องกงเมื่อจีนได้ฮ่องกงแล้วจีนไม่มีทางที่จะทำให้ฮ่องกงวุ่นวายไปแบบอังกฤษด้วยเหตุนี้จีนถึงไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงนะฮะเพราะเขารู้ว่าถ้าเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงแล้วผู้ว่าคนใหม่ขึ้นมาก็อาจจะไม่ใช่คนซึ่ง favor ทางจีนอาจจะ favor ทางอังกฤษเพราะจีนยังต้องการที่จะแทรกแซงเข้ามาเป็นปกติธรรมดาท่านผู้ชมผมไม่ได้ตำหนิจีนเมื่อจีนเขารอตั้ง เก้าสิบเก้า ปีอีก ห้าสิบ ปีถ้าบอกจะให้กงฮ่องกงมีอิสระในการปกครองในการที่จะทำงานต่างๆนะฮะเพื่อที่จะเข้าก้าวไปสู่ในการรวมชาติในที่สุดเขาก็บอกว่าเอาเป็นสองระบบกันละกันระบบประเทศจีนคือคอมมิวนิสต์ระบบฮ่องกงก็คือทุนนิยมแต่จีนจะไม่ปล่อยให้ทุนนิยมนั้นเฟื่องฟูในฮ่องกงจนกระทั่งเป็นอันตรายต่อจีนท่านผู้ชมรู้ไหมก่อนที่อังกฤษจะคืนเกาะฮ่องกงอังกฤษใช้งบประมาณที่เหลือที่มีอยู่สร้างสนามบินแชปล็อกก๊กสนามบินที่ท่านผู้ชมไปฮ่องกงแล้วลงนั่นนะฮะฝีมืออังกฤษทั้งนั้นนะฮะผู้รับเหมาคนอังกฤษเงินคนอังกฤษทุกอย่างก็คือว่าให้ธุรกิจคือพูดง่ายๆว่าล้างคลังกระเป๋าของสถานภาพคลังทางฮ่องกงเอามาลงทุนในสนามบินแชปล็อกก๊กหมดเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วอังกฤษก็ทำทุกอย่างเพื่อสูบเงินเพราะรู้ว่าตัวเองไหนๆก็จะไปแล้วจะไม่อยู่ท่านผู้ชมครับย้อนกลับมา ยี่สิบเอ็ด ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน สองพันห้า สองพันสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาจนถึง สองพันหกร้อยหกสิบสอง ยี่สิบสอง ปีเนี่ยท่านผู้ชมย้อนหลังกลับไปอีกสัก ยี่สิบ ปีเป็น สี่สิบสอง ปีนะผมกำลังพูดถึงคนฮ่องกงที่อายุ สี่สิบ สี่สิบ กว่าคนที่อายุ สี่สิบ สี่สิบ กว่านี้ในวัยเด็กในวัยที่เรียนมัธยมม.ปลายหรือในวัยมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เรียนจบและใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษแต่ว่า ยี่สิบสอง ปีให้หลังจาก สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาเด็กรุ่นใหม่ที่วันนี้เนี่ย ที่ถ้าเรียนหนังสือปีแรกที่เกิดปีแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วันนี้เขาอายุ ยี่สิบสอง แล้วเมื่อเขาอายุ ยี่สิบสองเนี่ยเขาต้องผ่านมัธยมผ่านม.ปลายแล้วผ่านมหาวิทยาลัยมาแล้วทำไมคนพวกนี้ถึงไม่ได้เป็นคนจีนสักทีเหตุผลเพราะว่าระบบการศึกษาเนี่ยฮะในฮ่องกงใช้ระบบอังกฤษและระบบการศึกษานี้ฝังรากลึกลงไปอย่างมากนะฮะจนกระทั่งจีนไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ทันทีก็คือสอนแบบอังกฤษให้คิดแบบคนอังกฤษนะฮะระบบอังกฤษยั่งยืนมานานแล้วจนกระทั่งจีนไม่รู้จะทำยังไงก็เริ่มด้วยวิธีการบังคับให้โรงเรียนในฮ่องกงให้สอนภาษาจีนกลางเพราะว่าในโรงเรียนในฮ่องกงเรียนมัธยมทั้งมัธยมต้นมัธยมปลายนั้นเขาใช้ภาษาท้องถิ่นคือภาษากวางตุ้งนะที่เขาเรียกว่ากวางตงหวานะภาษากวางตุ้งนะฮะจีนก็บีบให้คนกวางตุ้งจีนเนี่ยตอนนี้ต้องการให้ใช้มาตรฐานภาษาจีนกลางทั่วประเทศของตัวเองอยู่แล้วคนที่อยู่ที่กวางตุ้งในขณะนี้ถ้าพูดภาษากวางตุ้งเขาไม่ให้พูดแล้วนะเขาให้พูดภาษาจีนกลางแทนมันก็กระทบฮ่องกงแล้วยิ่งมาบังคับให้เรียนภาษาจีนกลางอีกเพราะว่าฮ่องกงกวางตุ้งผูกพันกันมากย่านนั้นกวางโจว นะตงกวน พวกนี้เป็นคนเชื้อสายกันเดียวกันนะฮะหลายหลายคนท่านผู้ชมเคยชมภาพยนตร์หลายๆเรื่อง อย่างเช่น ยิปมันอย่างเงี้ยยิปมันแต่ก่อนนะฮะก็เป็นคนกวางตุ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วย้ายมาอยู่ฮ่องกงย้ายมาอยู่ฮ่องกงแม้กระทั่งดรซุนยัตเซนซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน ล้มล้างราชวงศ์ชิง ก็เคยมาใช้ชีวิตอยู่ที่ฮ่องกงระยะหนึ่ง เอาเป็นว่าการปฏิวัติในจีนในยุคแรก ๆ สมัยราชวงศ์ชิงที่โค่นล้มจักรพรรดินีซูสีไทเฮานั้น จุดเริ่มต้นจุดเริ่มที่กวางตุ้ง เริ่มที่กวางตุ้ง แล้วพอราชวงศ์ชิงปราบปรามหนักก็หนีเข้ามาที่ฮ่องกง เพราะฉะนั้นแล้วกวางตุ้งกับฮ่องกงเป็นเนื้อเดียวกัน ใช้ภาษาเดียวกัน คนกวางตุ้งนะต้นตระกูลของคนคนฮ่องกงเนี่ยเมื่อไปสืบแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนฮ่องกงมาจากกวางตุ้งทั้งนั้น แต่มาวันนี้ท่านผู้ชม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์บอกว่าเขาไม่ใช่คนจีนแล้วเขาเป็นคนฮ่องกง